ออกมาให้เบิ่งไอ้ ให้เพิ่นชมบารมีของเจ้าแม่นะเด้อ ออกมาเบิ่งลูกออกมาเบิ่งหลาน ผมพ่อสุเทพอินทรักษ์ อ่าได้มีโชคมีลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง มาตลอด เจ็ดแปดงวดซ้อนๆทั้งเลขลาว ทั้งหวยรัฐบาลไทย ถูกมาเรื่อยๆ จนกว่า ทุกมื้อนี่แหละครับ มื้อนี้
หนูชื่อนางสาวทิวารักษ์พิมพิมพ์ค่ะ พอดีหนูอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ก็คือหนูมา โชคกับแม่ย่ากัลยาณิมิตรงวดที่ออกศูนย์แปดสี่แปดค่ะ ได้เงินไปสองแสนกว่าค่ะ
หลักร้อย หลักสิบเด้อ หลักสิบเด้อ หลักสิบกับหลักหลักสิบกับหลักหน่วยตัวเดียวกันเด้อ เอา เห็นหมดทุกข้างไหม ข้างไหนไม่เห็นบอก ข้างหลัง ทวน ประมาณสามแถวขึ้นผิด นี่ นี่ สองตัว สองตัว ตัวที่สอง เอาใครเห็นใครเห็นดูเอาเอง สองตัว เพราะว่า มือบ้านเฮาจะมือเล็กจะมือน้อยกับย่านงา ย่านงาตัวพนบ่ขายจ้อย งาจะว่างลงนี่จะไปจะเอาว่าประกลางไข่มัน